เสิร์ฟบอลลูกนี้ ปัดข้ามไปก่อนครับเป็นโอกาสบุกของนครนนท์ก็ลูกนี้ตีชาร์จบล็อกเป็นยอดครับ รัชดาครับเสิร์ฟ บอลแรกรับได้ยกให้กัญญาพัฒน์ตีติดบล็อกครับ กัญญาพัฒน์เสิร์ฟไป ยกบอลตีลูกนี้ได้แต้มครับ เป็นการทำแต้มของหมายเลขสิบเอ็ดครับ จามิกร เสิร์ฟบอลลูกนี้เซตบอลในตีได้แต้มครับ จามิกรเสิร์ฟได้แต้มครับลูกนี้ คะแนนขึ้นนำที่ สิบเก้าต่อสิบสอง ครับนครนนท์ เสิร์ฟโดยกัญญพัฒน์ครับ เสิร์ฟมาบอลแรกรับได้โยกไปลูกนี้ตีชาร์จบล็อก ยังวิ่งเก็บได้ครับ โยกมาลูกนี้ ตีบอลออกไปเองครับกาญจนา เสิร์ฟมาบอลแรกรับได้ยกมาให้วิสรุตตาก็ยังบล็อกอยู่ แต่หย่อนลูกนี้ได้แต้มครับจามิกร ขึ้นนำที่หกต่อสามครับนครนนท์ คะแนนตามมาที่ สิบห้าต่อสิบแปด ครับนครนนท์ จามิกรเสิร์ฟ เสิร์ฟมาลูกนี้รับบอลแรกครับต้องแก้ไขลูกนี้ เป็นโอกาสบุกของนครนนท์ พัชรวดีครับตีบอลซาลูกนี้ได้แต้ม ต้องขอเวลานอกครับนครราชสีมา กัญญพัฒน์เสิร์ฟ รับบอลแรกมายกให้จิรวดียอดครับ เซตบาให้ประพัชยาได้แต้มครับลูกนี้ติดบล็อกครับ ตามมาเสมอกันที่สองต่อสองครับ นครนนท์ จามิกรเสิร์ฟ เสิร์ฟดีครับ ขึ้นนำที่แปดต่อหกครับ เปลี่ยนแดนครับ ยกบอลแรกมานี้ไหลหลังลูกนี้ได้แต้มครับ ภัทรวดีครับ เสิร์ฟมาลูกนี้กัญญาพัฒน์รับได้ครับยกบอลมาประพัชยาเนี่ย ตีบล็อกครับ ขึ้นเป็น championship point ของนครนนท์ครับสิบสี่ต่อสิบสาม เสิร์ฟโดยจิรวดีครับ เสิร์ฟบอลลูกนี้รับบอลแรกได้ครับยกบอลในประพัชยานี่ เป็นแชมป์เลยครับนครนนท์ นครนนท์ครับขึ้น ชนะครับ เป็นแชมป์ครับในรายการนี้